มาปฏิบัติร่วมกันนะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนับจากนี้ นะนั่งสบายๆ นะผ่อนคลายร่างกาย นะให้ร่างกายทำงานไปตามปกติตามธรรมชาติ นะรักษาความนิ่งของร่างกายเอาไว้ นะ ประคองให้หลังกับลำคอตั้งตรง แล้วก็นั่งนิ่งๆตลอดหนึ่งชั่วโมง นะนิ่งด้วยความ ผ่อนคลายนะไม่เกร็ง ไม่เคร่งเครียด นะให้ร่างกายนั้นสบาย แบบพอดีพอดี นะสบายมากเกินไปก็เดี๋ยวก็จะหลับ เคร่งเครียดเอาจริงเอาจังมากเกินไป นะมันก็ไม่เป็นธรรมชาติ นะเพราะฉะนั้นเราจะ เดินทางสายกลาง นะมีความตั้งใจ แบบ พอดีพอดี นะ ร่างกายนิ่งๆนะส่วนจิตของเรานะตัวจิต ก็คือธรรมชาติที่ คอยรู้คอยดูร่างกายนี้อยู่ นะเราก็เอาจิตของเรา มาสนใจกับลมหายใจ นะแทนที่จะปล่อยให้มันออกไป คิด ปรุงแต่ง นะหรือไม่ก็ท่องเที่ยวไปอยู่กับอนาคต หรืออดีต ถ้าเราเอาจิตของเรามาอยู่ตรงนี้ นะมาอยู่กับลมหายใจ ตามธรรมชาติ นะปล่อยให้ร่างกายหายใจไป ส่วนจิตของเราก็มาดู ลมหายใจ นะดูอย่างต่อเนื่อง นะดู ด้วยความสนใจ ที่จะเรียนรู้ลักษณะของลมหายใจ นะบางทีลมก็ยาว บางทีลมก็สั้น นะบางทีลมมันก็ละเอียดเบาสบาย นะแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงไป นะเดี๋ยวก็ยาวเดี๋ยวก็สั้น เดี๋ยวก็เข้ารูข้างซ้ายเดี๋ยวก็เข้ารูข้างขวา นะจิตของเรา ก็จะสนใจกับลมหายใจ สนใจในรายละเอียดต่างๆนะ ให้มันมีที่เกาะ นะก็คือลมหายใจ มันจะได้ไม่ออกไปข้างนอก นะแต่ว่าธรรมชาติมันก็ นะจิตมันมีธรรมชาติที่ชอบท่องเที่ยวนะชอบออกไปข้างนอก มันก็จะไม่ยอมนะ ส่วนที่เราควบคุมได้ บางทีก็แป๊บเดียวเท่านั้นเอง ที่เหลือนะเราสู้มันไม่ไหว นะเราสู้แรง ดึงดูด ของความคิดไม่ไหว นะมันก็จะ แวบไปคิดละนะเดี๋ยวก็ผุดเป็นความคิดต่างๆ เราก็ไม่เป็นไรนะหน้าที่ของเรา ก็คือรู้ทัน รู้ว่าจิตเผลอไปคิด นะถ้ารู้แล้ว เราก็ไม่ต้องตำหนิอะไรเขา นะพาเขากลับมาเริ่มต้นใหม่ นะเริ่มต้นดูลมหายใจใหม่ ออกไปอีกก็ ไม่เป็นไรพาเขากลับมาอีก นะทำอย่างนี้แหละซ้ำๆไปเรื่อยๆนะ ต้องใช้เวลานะอดทน แล้วก็ ไม่ต้องคาดหวังอะไรมาก นะเราไม่ได้ต้องการให้เขา หยุดความคิดทันที นะเรา ยัง นะเรายังอยู่ในขั้นตอนของการค่อยๆเปลี่ยนแปลงค่อยๆฝึกฝน นะค่อยๆพัฒนาไป ซึ่ง นะกระบวนการเปลี่ยนแปลงพัฒนาตรงเนี้ย มันต้องฝึกกันนานนะใช้เวลากันเป็นแรมปีแรมหลายๆปี กว่าที่เราจะประสบความสำเร็จถึงในระดับที่เรียกว่า อยู่เหนือ การควบคุมได้นะเราเป็นผู้ควบคุมจิตของตนเองได้ มากขึ้นนะมากขึ้น จน กว่าที่เราจะควบคุมได้แบบ เรียกว่า เอาชนะ เกือบจะ สมบูรณ์แบบเนี่ย นะมันอีกนานนะ นะเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆนะค่อยๆปฏิบัติไป ดูไปเรื่อยๆนี่แหละ นะถ้าเราไม่คาดหวัง ทำเฉพาะส่วนที่เราทำได้ นะมีความเพียร เรียนรู้จิตตนเอง นะแล้วก็ฝึกให้จิตมันเร็วขึ้นเร็วขึ้นกับการรู้ทันความคิดของตัวเองเนี่ย นะมันก็จะเดินหน้าไปค่อยๆเดินหน้าไปทีละนิดทีละหน่อยนะ ก็สักวันหนึ่งก็จะประสบความสำเร็จแน่นอนนะ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็แค่ มาฝึก เดิน บนเส้นทางนี้กันนะ ส่วนใครที่ ฝึกรู้ความรู้สึกเวทนามาแล้ว ก็ให้อยู่กับความรู้สึกของร่างกาย นะเคลื่อนความสนใจ ตั้งแต่บนสุดของศีรษะ ไล่ไป นะตามส่วนต่างๆจากบนสุดของศีรษะ ไปจนถึงปลายเท้า นะเคลื่อนไป นะทีละส่วนทีละส่วน เป็นลำดับลำดับไป นะตลอดการปฏิบัติก็รักษาอุเบกขาของจิตเอาไว้ นะรักษาความ นิ่งเฉย อดทนต่อความรู้สึกทุกอย่าง ด้วยความเข้าใจนะว่า เรา กำลังเรียนรู้ธรรมชาติของความไม่เที่ยงนะเรียนรู้ธรรมชาติ ที่เราจะต้องเป็นผู้รู้ผู้ดู เพื่อจะเห็นธรรมชาติของเขา เห็นธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงของอนิจจัง ธรรมชาติ ที่มันทำงานด้วยตัวมันเองได้นะ เพื่อที่วันหนึ่งเราจะได้ เข้าใจแล้วก็ยอมรับความจริงว่า นะจริงๆแล้วมัน มันไม่มีตัวเราที่แท้จริงนะไม่มี ไม่มีสิ่งไหนที่จะสามารถยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของของเราได้อย่างแท้จริง นะมีแต่ของสมมุติมีแต่ของยืมมาของชั่วคราวเท่านั้น นะหมดวาระก็ต้องจากกันไปทิ้งกันไปนะ ฝึกไปเรื่อยๆนะจนกว่าจิตมันจะยอมรับได้ นะฝึกปฏิบัติกันไปนะ